สวัสดีกันด้วยนะผมนี่อยู่ในรายการ MZ DarkZero นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ผมนะครับ มิสเตอร์ไกคุงเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ผมจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟแบบ mod แบบบวก plugin นะครับ ที่เคยบอกกันไว้นะว่าจะมาสอนทำนะครับ ก็ จะมาสอนทำกันเลยนะครับ นี่ก็ตัวเปิดตัว run เซิร์ฟกับตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ ผมก็จะให้ไว้นะครับ ผมใช้เป็น1จุด เอ้ย ใช้ในอะไรอะ ใช้ 32 บิตนะครับ เดี๋ยวจะไปหา 64 บิตให้นะครับ 32 ครับสร้างโฟลเดอร์ไว้ครับ copy นี่ครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็นตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไว้กัน32ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า ข้อมูลคุณอะไรอ่ะกี่บิตนะครับ ให้เข้าไปที่ Start ไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่อันสุดท้ายนะครับ อ่านไม่ออกครับจบ ตรงนี้ครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ครับ 32 บิต หรือ 64 นะครับ ไปทำต่อครับ พอได้อย่างนี้มาใช่ไหมครับ ให้กดที่ 32 บิตครับ แล้วก็รอ นะครับ รอมันรันเสร็จนะครับ ประมาณ หลาย มันนานนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ตัดคลิปจนกว่าจะ อะไรอะ จะทำการรันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ stop ก่อนนะครับ มากันต่อนะครับ ก็ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ Don't for have the change have all แล้วก็ stay อย่างนี้นะครับ ให้คุณพิมพ์ stop ครับ แล้วก็รอแป๊บนึงครับ พอมันขึ้นอย่างนี้ครับ ให้กดปุ่มอะไรก็ได้ครับ แล้วคุณก็จะได้หน้าต่างนี้มานะครับ กากๆนี้มานะครับ ให้คุณเข้าไปที่ ตัวนี้ ถ้ามันเป็นแบบ ยังไงดี เดี๋ยวหาก่อน ถ้ามันแบบ แบบมันเข้าไม่ได้ครับ ให้คุณคลิกขวาครับ ไปที่ property ครับ หรือเปล่า มันจะมีคำว่า open with นะครับ ให้คุณเลือกเป็น notepad นะครับ นี่ครับ notepad แล้วคุณก็กดโอเคไปครับ แค่นี้ครับ พอคุณกดเข้ามานะครับ ให้คุณไปที่ แล้วแต่ครับ ไปที่ online mode ครับสำคัญมากครับ ใครที่ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มี ID แท้ครับก็ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟคุณได้ ถ้าคุณปรับเป็น true นะครับ ถ้าเป็นปรับเป็น false ก็จะไอ้นี่ได้นะครับเยอะ idle time out อันนี้คืออะไรอ่ะ ยืนอยู่เฉยๆ เวลาถ้ายืนอยู่เฉยๆแล้วมันจะออกไหม ประมาณนี้มั้ง อันนี้แนะนำนะครับ ให้ปรับเป็น 5 นะครับ เซิร์ฟจะได้ไม่ lag ครับ monster แล้วแต่ครับ ปิดไป เพื่อความ น่ารำคาญนะครับ ปิดไป เฮ้ย ให้คุณกด นี่ครับ เข้าไปแล้วก็ save นะครับ แล้วก็ปิดไป plugin นะครับ ก็เดี๋ยว เอาอันนี้มาแล้วกัน เอา plugin เราจะลอง test plugin เข้ามา นี่ครับ แล้วเราลองลง mod ครับ mod pixelmon นี่แหละ ขี้เกียจโหลดนะครับ เข้า pixelmon นะครับ ก็ได้อย่างนี้นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ ของนี้นะครับ ให้คุณกด คลิกที่ 32 นะครับ มันก็จะ run นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หนาวมากเลยครับ
อย่าปิด
ก็พอแล้วแม่งหนาว นี่อากาศแปรปรวนนะครับ มันหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ เราก็รอมัน ทำการ run เสร็จนะครับ
ได้ยินเสียง
ให้คุณเข้า Minecraft รอเลยครับ เพราะ Minecraft เวลาเข้า mod มันจะ run นานนะครับ นี่ก็คงประมาณนานครับ
เสียงอะไรของแม่วะ
รอสักครู่หนึ่งนะครับ มาหน้าต่างนี้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ร้อน
นี่ครับ เข้ามาขึ้นแฮปแล้วเราก็ต้องเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ พัดลมเป็นอะไรอยู่ครับรอสักครู่นึงนะครับ
เฮ้ยอะไรเปล่าวะ
ก็ใส่รหัสที่คุณต้องการเล่นนะครับ ก็ใส่เนมา เนหมอ เนหมอ ไม่ใช่ อันนี้มันนามา นาหมอ เนหมอ รอสักครู่นะครับ ก็ใส่ไปมั่วๆนะครับ เพราะอันนี้มันแค่การ test นะครับ ก็จะขึ้นอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็รอสักครู่นะครับ ก็ Pixelmon ก็จะได้แล้วนะฮะ สำหรับตัวเกม Pixelmon เวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันใหม่นะครับ ใครอยากได้ก็เยอะ ใส่ไปใต้ description นะเนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ เนาะ จริงเนาะปิดไปเลยครับ รอ นี่ครับมาแล้วครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้นะครับ เราก็รอแป๊บนึงครับ สำหรับที่เปิดเล่น เปิดเซิร์ฟให้คนเดียวแล้วหรือเปิดเซิร์ฟให้คนอื่นเล่น หรือเพื่อนเล่น หรืออะไรเล่นนะครับ ก็จะใช้ นี่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าคุณจะแบบ เปิดแบบไงอ่ะ เปิดแบบ อะไรวะ เปิดแบบอะไรอ่ะ เปิดโคโลนะครับ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ แบบ ทุกคนเขาน่าจะทำอย่างนี้เนาะ มันเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วนะ มันต้องใช้อยู่แล้วอ่ะ มันต้องใช้อยู่แล้วล่ะ เซิร์ฟเขาก็ทำกันอ่ะเนาะ ใช่ ตอนนี้ก็เล่นสแลกเลยนะครับ โอ้ย ว้าวแหลกโวย ก็ต้องขออภัยครับ เอาปีกหาย โอ้ไม่ ปีกหาย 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 ปีกล็อกอยู่นี่ พอเข้ามาแล้วครับ แค่คุณเป็นที่นี่ครับ แล้วไป add server นะครับ ก็ใส่ IP นี้ครับ 127.0.01 นะครับ เราจะได้เล่นได้นะครับสำหรับใครที่อยากเปิดให้เพื่อนเล่นนะครับ คุณก็ต้องมีฮามาชิครับ ฮามาชิหรือ No IP ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้ No IP นะครับ ก็เพื่อเราจะเข้ามาได้นะครับ IP ที่เราตั้งไว้นะครับ เช่น เราก็ลองเข้าไปดูครับ ก็รอสักครู่นึงครับ เข้าคนแรกก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะช้าอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ พอเข้ามานะครับ Pixelmon นะครับ ก็หน้าต่างก็ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ คลิกไว้ครับ แล้วเราก็เลือกตัวครับ
เริ่มเละแล้วเนี่ย ตังเติงเก็บเลย
ขึ้นมาแล้วครับ
ตังใครหล่นเหรียญบาทอ่ะ
ปลั๊กอินขึ้นแล้วครับ
เอาไปได้เหรียญบาท
นี่ครับ ก็ปลั๊กอินนี่ก็ใช้ได้นะครับ
ถุงข้าวใคร
เราก็ นี่ครับ โปเกมอนก็เล่นได้นะครับ โอ้ ดีมาก
หยิบม้วนเชือกมาให้หน่อยดิ
นี่ครับ เอ้ย ทำไมตัวมันเล็กจังวะ เฮ้ย ยู ทำไมยูตัวเล็กจัง
อย่าโหนนะอย่าโหนอย่าโหนลุกขึ้น
เอ้ย ลูกอม ลูกอม ลมเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยโอดี้
อ๋ออยู่นี่
ไอโอดี้
โอ้ no 10261
ไม่พูดกับตัดเลยตัดทำนิสัยไม่ดีแหกปาก
99999999ครับ อ่ะทำไมได้แค่นี้วะ โอ้ นี่ครับ เป็นลูกอมวิเศษนะครับ สามารถเพิ่มเลเวลให้ สัตว์ไอ้โปเกมอนของเราได้นะครับ ตัวเซิร์ฟมันเน่าหน่อยนะครับเพราะถ่ายคลิปไปด้วยครับ โอ้โอ้โอ้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ก็ ตอนนี้ก็จบด้วยการแปลงร่างของโอจโม่นะครับ โอจโม่เปลี่ยนร่าง ตึงดิดิ้ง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  แทน แทน ไหนไอ้สตีฟบัง double click ครับ นี่ครับคือโอจโม่นะครับ นี่โอจโม่ เอ้ย
ไม่ใช่
คัมบัสเคน สำหรับนี้ก็ รายการของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ทำตามสัญญานะครับ ที่บอกว่าจะ นี่นะครับ ว่า500ไลค์แล้วเราจะ อัดคลิปสอนลง ไม้นี่นะครับ เปิดเซิร์ฟแบบ mod นะครับ วันนี้ก็ ผม มิสเตอร์ไกคุงนะครับ ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปครับ แล้ววันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ จบหลายรอบแล้วครับ สวีดัตครับ
ทำไมเหนื่อย
แหลกโวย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  เฮ้ย เฮ้ย หลอกโวย หลอกโวย ดรอก
โอ้โห